ภูมิใจในความเป็นไทย ภาคภูมิใจ วัฒนธรรมไทย จึงอยากจะบอก จึงอยากจะเล่า ให้รู้จักเมืองไทย จึงอยากจะบอก จึงอยากจะเล่า ให้รู้จักเมืองไทย
SHOKAI SHOW THAI.
สวัสดีครับこんにちはสิงห์ทองですผมสิงห์ทองลาภพิเศษพันธ์ครับ พบกันในช่วงเวลานี้ ห้า นาทีกับการเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่น เพื่อแนะนำเมืองไทยให้ชาวญี่ปุ่นได้รู้จักกับรายการโชไกโชไตครับ
SHOKAI SHOW THAI.
โชไกโชไตแนะนำเมืองไทยให้ชาวญี่ปุ่นรู้จัก ในครั้งที่แล้วเป็นการแนะนำเกี่ยวกับสภาพภูมิประเทศของประเทศไทยกันนะครับว่าไทโกกุนิวะมุตสึโนะจิกิงะอาริมัส คือประเทศไทยมี หก ภาคนะครับ ในครั้งนี้เราจะมาดูในรายละเอียดกันนะครับว่า หก ภาคนั้นนะมีอะไรกันบ้าง ยังจำได้ใช่ไหมครับว่าคำว่าภาคนั้นในภาษาญี่ปุ่นมีอยู่สองคำด้วยกันคำแรกก็คือคำว่าจิกิ ซึ่งใช้โดดๆนะครับหมายถึงภาคภูมิภาคหรือว่าพื้นที่ อีกคำหนึ่งก็คือคำว่าบุ ซึ่งแปลว่าภาคเหมือนกันแต่ว่าคำว่าบุนี้จะไม่ใช้โดดๆแต่จะใช้เชื่อมกับคำอื่นนะครับโดยจะมีคำที่มาอยู่ข้างหน้ามันซึ่งตามปกติก็จะหมายถึงชื่อของภาคนั้นนะครับ ดังนั้นต่อไปเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเราจะพูดถึงภาคต่างๆนั้นเราจะใช้คำว่าอะไรกันบ้างเชิญครับโทบุ ภาคตะวันออก เซบุ ภาคตะวันตก จูบุ ภาคกลาง ฮกกุบุ ภาคเหนือ นัมบุ ภาคใต้ โทฮกุบุ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ต่อไปเราจะเอาประโยคมาเรียงร้อยกันเข้าไปเพื่อที่จะอธิบายเพิ่มเติมว่า นอกจากประเทศไทยเรามีหกภาคแล้วนั้นเนี่ยมีภาคอะไรกันบ้าง เราก็จะนำเอาประโยคที่ว่าไทโกกุนิวะมุตสึโนะจิกิงะอาริมัสซึ่งแปลว่าประเทศไทยมีหกภาคนะครับต่อด้วยประโยคที่เป็นชื่อภาคต่างๆนะครับมาเชื่อมต่อกันโดยเราจะใช้คำว่าโตะซึ่งเป็นคำช่วยที่แปลว่าและมาเชื่อมต่อกันนะครับแล้วตามด้วยคำว่า des ซึ่งเป็นคำกริยาแปลว่าเป็นหรือว่าคือนะครับรูปประโยคในการอธิบายก็จะเป็นลักษณะที่ว่าโทบุโตะ เซบุโตะ จูบุโตะ ฮกกุบุโตะ นัมบุโตะ โทฮกุบุเดสนะครับซึ่งก็จะแปลว่า มีหรือว่าได้แก่ภาคตะวันออกและภาคตะวันตกและภาคกลางและภาคเหนือและภาคใต้และภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ
練習しましょう。
タイ国にはむっつの地域があります。東部と西部と中部と北部と南部と東北部です。タイ国にはむっつの地域があります。東部と西部と中部と北部と南部と東北部です。ประเทศไทยมีหกภาค มีภาคตะวันออกและภาคตะวันตกและภาคกลางและภาคเหนือและภาคใต้และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
一言。
ในภาษาญี่ปุ่นนั้นการถามสารทุกข์สุขดิบโดยทั่วๆไปเช่นเป็นอะไรไหมเป็นอะไรหรือเปล่านั้นเราอาจจะใช้รูปประโยคว่าไดโจบุเดสกะได้นะครับคำว่าไดโจบุนั้นโดยคำศัพท์ของมันเองนั้นแปลว่าไม่เป็นไรนะครับเมื่อเราตามด้วยคำว่าเดสกะซึ่งเป็นประโยคคำถามเป็นไดโจบุเดสกะก็จะหมายถึงว่าเป็นอะไรหรือไม่เป็นอะไรหรือเปล่านะครับถ้าเกิดเป็นคนกันเองเราอาจจะพูดสั้นๆโดยใช้แต่คำว่าไดโจบุโดยขึ้นเสียงสูงเป็นไดโจบุก็ได้เวลาที่ตอบถ้าเกิดเราไม่เป็นไรเราก็บอกว่าไดโจบุเดสหรือถ้าเกิดเป็นคนกันเองเราก็อาจจะใช้เพียงคำว่าไดโจบุโดยตอบว่าไดโจบุเฉยๆโดยไม่มีเดสก็ได้นะครับเอาละครับ SHOKAI SHOW THAI แนะนำเมืองไทยให้ชาวญี่ปุ่นรู้จักในครั้งนี้ผมสิงห์ทองล่าพิเศษพันธ์คงต้องลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไซโยนาระมาตาไอมาโชแล้วพบกันในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ
ธรรมไทย จึงอยากจะบอกจึงอยากจะเล่าให้รู้จักเมืองไทย จึงอยากจะบอกจึงอยากจะเล่าให้รู้จักเมืองไทย
SHOKAI SHOW THAI.